เคยรู้สึกไหมครับ เวลาเห็นงานออกแบบบางชิ้นแล้วมันแบบใช่เลย มันโดนใจสุดๆ วันนี้แหละครับ เราจะมาแกะรอยกันดูว่า อะไรคือเคล็ดลับเบื้องหลัง อะไรที่ทำให้การสื่อสารโดยภาพมันถึงได้ทรงพลัง และได้ผลขนาดนั้น แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าอะไรล่ะที่เป็นเส้นแบ่งบางๆ ระหว่างงานดีไซน์ที่แค่สวย กับงานดีไซน์ที่เรียกว่าดีจริง ๆ บอกเลยว่าคำตอบเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยครับ มันคือเรื่องของกระบวนการที่ชัดเจน ที่ใครๆ ก็ทำความเข้าใจได้ เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้แบบเคลียร์ๆนะครับ เราจะค่อยๆ เดินทางไปด้วยกันผ่าน หก สเต็ปสำคัญ คิดซะว่ามันเป็นเหมือนแผนที่นำทางเลยครับ ที่จะพาเราตั้งแต่จุดที่ยังเป็นแค่ไอเดีย ไปจนถึงวันที่ผลงานของเราพร้อมออกไปสู่สายตาคนอื่นแล้ว โอเคครับ อย่างแรกสุดเลยนะเรามาเริ่มกันที่แก่นแท้หัวใจของการออกแบบกราฟิกกันก่อนเลย ซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันลึกซึ้งกว่าแค่การทำอะไรให้มันดูสวยๆ งามๆ เยอะเลยครับ ใช่เลยครับ หัวใจของมันจริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามเลยนะ แต่คือการสื่อสารที่ต้องชัดเจนและตรงเป้า พูดง่าย ๆ คือ งานออกแบบที่เจ๋งจริง ๆ เนี่ยมันต้องส่งข้อความที่เราอยากจะบอก ไปถึงคนที่เราอยากให้ได้ยิน ได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพที่สุดครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาถึงขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือการวางแผน เพราะอะไรน่ะล่ะครับ ก็เพราะว่าการคิดให้ดีคิดให้รอบคอบก่อนที่จะลงมือทำเนี่ย มันคือรากฐานของงานออกแบบที่ประสบความสำเร็จทุกชิ้นเลยก็ว่าได้ครับ นี่คือ สามคำถามพื้นฐานที่ต้องตอบให้ได้ก่อนเสมอครับ หนึ่ง คือเรากำลังจะทำอะไร สอง. เราทำให้ใครดู และ สาม. เราอยากจะสื่อสารอะไรออกไป การตอบคำถาม สาม ข้อนี้ให้เคลียร์นะฮะ จะเหมือนกับเรามีเข็มทิศเลย มันจะช่วยกำหนดทิศทางทั้งหมดของโปรเจกต์เราได้เลย โอเค พอมีทิศทางแล้ว ทีนี้เรามาเปิดกล่องเครื่องมือของนักออกแบบกันดีกว่าครับ มาดูกันว่าวัตถุดิบสำคัญสำคัญที่เราต้องใช้มีอะไรบ้าง สิ่งเหล่านี้แหละครับคือส่วนประกอบที่เราจะเอามาปรุง เอามาสร้างเป็นภาพเพื่อใช้ในการสื่อสาร และนี่คือ สี่ องค์ประกอบหลักที่เป็นเหมือนอาวุธของเราเลยครับ อย่างแรกคือฟอนต์ อันนี้จะช่วยกำหนดอารมณ์และโทนของข้อความ ต่อมาคือสีที่สามารถสื่อความรู้สึกได้แบบทันทีเลย แล้วก็มีรูปทรงกับเส้นที่ใช้สร้างโครงสร้างและนำสายตา และสุดท้ายคือพื้นผิวที่ช่วยเพิ่มมิติให้งานดูน่าสนใจน่าสัมผัสมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับ ต้องทำงานประสานกันเป็นอย่างดี เพื่อให้งานของเราออกมาทรงพลังที่สุด พอเรารู้จักเครื่องมือแต่ละชิ้นแล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะจัดวางองค์ประกอบพวกนี้ยังไงล่ะ ให้มันลงตัวและทรงพลังที่สุด มันก็เหมือนกับมีนักแสดงเก่งๆอยู่ในมือแล้ว แต่เราจะกำกับพวกเขายังไงให้หนังออกมาดีที่สุด ประมาณนั้นเลยครับ เป้าหมายหลักเลยนะครับ คือการสร้างความสมดุลและความกลมกลืนให้เกิดขึ้นในงานของเรา และที่สำคัญมากๆเลย อย่ามองข้ามพลังของพื้นที่ว่างหรือที่เรียกกันว่า negative space นะครับ การเว้นที่ว่างเนี่ยจะช่วยให้งานของเราดูไม่รก ไม่อึดอัด มันช่วยขับให้ส่วนที่สำคัญที่สุดเด่นขึ้นมา และยังช่วยนำทางสายตาของคนที่ดูงานเราไปในทิศทางที่เราต้องการอย่างเป็นธรรมชาติด้วยครับ โอเค ทีนี้เรามาเจาะลึกกันที่ สอง เครื่องมือที่ผมคิดว่า น่าจะส่งผลต่อความรู้สึกของคนดูได้รวดเร็ว และทรงพลังที่สุดเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ เรื่องของฟอนต์และสีครับ เรื่องฟอนต์เนี่ย หลักๆ เลยที่เราควรรู้จักก็จะมีอยู่ สอง แบบครับ แบบแรกคือ serif หรือฟอนต์แบบมีเชิง สังเกตง่ายๆ คือตรงปลายตัวอักษรมันจะมีขีดเล็กๆ อยู่ พวกนี้จะให้feeling ที่ดูคลาสสิก เป็นทางการ น่าเชื่อถือ เหมาะกับงานพิมพ์อย่างหนังสือพิมพ์ หรือเอกสารสำคัญสำคัญ ส่วนอีกแบบคือ sans serif คำว่า sans แปลว่าไม่มี ก็คือฟอนต์ที่ไม่มีเชิงนั่นเองครับ ปลายตัวอักษรจะเรียบๆเลย อันนี้จะให้ความรู้สึกทันสมัย เรียบง่าย อ่านง่าย เหมาะมากกับงานบนหน้าจอดิจิตอลอย่างเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน การเลือกใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาเนี่ยช่วยเสริมพลังให้ข้อความของเราได้แบบมหาศาลเลยนะครับ มาถึงเรื่องสีกันบ้าง ผมว่าสีนี่มันเหมือนเป็นภาษาสากลเลยนะ เป็นภาษาที่สื่อสารความรู้สึกและไอเดียต่างๆ ได้ โดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรออกมาสักคำเดียว แค่เห็นสีก็รู้สึกได้ทันทีเลย เรามาลองดูตัวอย่างกันชัดๆนะครับ อย่างสีแดงเนี่ยเห็นปุ๊บก็รู้สึกถึงพลังงานความเร่งด่วน เหมาะมากกับป้ายลดราคาที่อยากดึงดูดสายตา ส่วนสีน้ำเงินก็จะตรงกันข้ามเลยครับ ให้ความรู้สึกสงบ มั่นคง ดูเป็นมืออาชีพ เลยมักจะเห็นในเว็บของบริษัทใหญ่ ๆ หรือสถาบันการเงิน ในขณะที่สีเขียวเนี่ยก็จะเชื่อมโยงกับธรรมชาติ การเติบโตหรือแม้แต่ความมั่งคั่ง เหมาะกับสินค้าออร์แกนิกหรือธนาคาร และสุดท้ายในกลุ่มนี้คือสีม่วงครับ ที่สื่อถึงความหรูหรา ความลึกลับน่าค้นหา มักจะใช้กับแบรนด์แฟชั่น high-end หรือผลิตภัณฑ์ความงาม เห็นไหมครับว่าแต่ละสีเนี่ยมีบุคลิกเป็นของตัวเองชัดเจนมาก มาดูกันต่ออีกสักชุดนะครับ อย่างสีโทนร้อนๆ อย่างสีเหลืองกับสีส้มเนี่ย ก็จะให้ความรู้สึกสดใส มีความสุข เป็นมิตร เข้าถึงง่าย เหมาะกับแบรนด์ที่อยากสร้างภาพลักษณ์ที่ดูสนุกสนาน ขยับมาที่คู่สีสุดคลาสสิกกันบ้าง สีดำที่ให้ความรู้สึกโมเดิร์น สง่างาม ลึกลับน่าค้นหา เหมาะกับแบรนด์หรูๆ หรือดีไซน์แบบมินิมอล และสุดท้าย สีขาวครับ ที่เป็นตัวแทนของความบริสุทธิ์ ความเรียบง่าย ความสะอาดสะอ้าน เหมาะสุดๆ กับงานดีไซน์มินิมอล หรือในวงการที่เกี่ยวกับสุขภาพ เห็นไหมครับว่าการเลือกใช้สีที่ถูกต้อง มันเป็นกุญแจสำคัญเลยนะ ในการสร้างอารมณ์ความรู้สึกให้ตรงกับสารที่เราต้องการจะสื่อออกไป และแล้วเราก็เดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วครับ คือหลังจากที่เราออกแบบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ก็ถึงเวลาเตรียมไฟล์ให้พร้อมใช้งานจริง ไม่ว่าจะเอาไปขึ้นหน้าจอหรือส่งพิมพ์ ซึ่งตรงนี้มีเรื่องเทคนิคนิดหน่อยที่สำคัญมากๆ และพลาดไม่ได้เลยครับ ประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือต้องเลือกระบบสีให้ถูกครับจำง่ายๆ แบบนี้เลยครับ ถ้างานของเราจะไปแสดงผลบนหน้าจอที่มีแสงในตัวเอง อย่างเช่นเว็บไซต์โซเชียลมีเดียหรือสไลด์พรีเซนเทชันให้ใช้โหมดสี อาร์ จี บี ซึ่งย่อมาจาก แดง เขียว น้ำเงิน แต่ถ้างานของเราจะถูกพิมพ์ลงบนกระดาษ อย่างเช่นโบรชัวร์โปสเตอร์ หรือนามบัตร ต้องใช้โหมดสี ซี เอ็ม วาย เค เท่านั้นครับ ซึ่งก็คือ ฟ้า ม่วงแดง เหลือง ดำ การเลือกโหมดสีให้ถูกตั้งแต่แรกเนี่ย จะช่วยให้สีที่เราเห็นบนหน้าจอ กับสีที่พิมพ์ออกมาจริงๆเนี่ยใกล้เคียงกันมากที่สุดครับ สุดท้ายแล้วอยากจะสรุปแบบนี้ครับว่าการออกแบบที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่แค่การตกแต่งอะไรให้สวยๆ งามๆนะครับ แต่มันคือการใช้ภาษาภาพเพื่อแก้ปัญหา และเพื่อสื่อสารข้อความบางอย่างออกไป ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดครับ และสุดท้ายนี้หลังจากที่ได้รู้ส่วนประกอบพื้นฐานทั้งหมดแล้ว อยากจะชวนให้ลองมองไปรอบๆตัวดูครับ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้บนแก้วกาแฟ โปสเตอร์หนังที่เห็นตามทาง หรือหน้าตาแอปพลิเคชันที่ใช้กันอยู่ทุกวัน ลองสังเกตแล้วถามตัวเองเล่น ๆ ดูสิครับว่า เอ๊ะงานออกแบบพวกนั้นมันกำลังพูดหรือสื่อสารอะไรกับเราอยู่กันแน่